สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่อง5เซียนอีสานและบักหล้าพารวยนะคะ วันนี้ป้าก็ จะมาวางแนวทางบน2ตัวบนให้นะคะ ก็ ยังไงน้องๆก็ลองจับไปเทียบกับชุดหลักร้อยชุดแรกที่ป้าวันลงให้เนาะว่าชุดไหนมันชนกันมั่งนะก็ไม่เยอะหรอกนะ ก็บนคือบนของป้าเนาะล่างก็คือล่างค่ะนะคะ ก่อนเราจะไปดูแนวทางกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและแนวทางของตัวเลขเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนัน อย่างอื่นนะคะสนับสนุนลอตเตอรี่ของรัฐบาลเท่านั้นค่ะเอานี่ค่ะนี่ก็เป็น ID Line ของกลุ่มเนาะก็จะป้าก็จะมีกลุ่มนอย กลุ่มลาว ลาวก็จะมีในกลุ่มก็จะมีมาเล ลาวรวม ลาวพัฒนาแล้วก็ลาว SD ลาวสตาร์ลาวทีวีก็เข้าดีมากค่ะเนาะก็ได้กันทุกวัน ก็จะมีกลุ่มหุ้นนะคะใครที่ว่าสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มานะคะ เอาค่ะไปกันเนาะ เดี๋ยวประวันเขียนไอ้นี้แป๊บ2ตัว บน 30 รัฐบาลเนาะ10 หน่วย บนเด้อพี่น้องบนเด้อเดี๋ยวป้าวันเขียนติดบนนี้เนาะ10 หน่วยบนนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะจับให้เลยก็อาจจะได้ลงประมาณ3คลิปเนาะ3คลิป3คลิปประมาณนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวให้ป้าวันมีเวลาสักนิดเดี๋ยวป้าวันค่อยมาแบ่งปันให้เนาะอันนี้ก็ป้าวันมาแบ่งปันให้ปีใหม่เนาะ เผื่อได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันมั่งเนาะก็ยังไงก็ไปหาลอตเตอรี่กันไว้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ น้องๆเป็นยังไงกันมั่งคะสบายดีกันหรือเปล่า ไม่เห็นคอมเมนต์มาคุยกับป้าวันมั่งเลย คอมเมนต์มาคุยกับป้าวันได้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ10เดี๋ยวเนาะป้าวันทำกับเครื่องคิดเลขเนี่ยเร็วหรอกแป๊บเดียว เพราะว่าคลิปยาวๆก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวหลานตื่นค่ะ เลี้ยงหลานอยู่ อันนี้ป้าวันก็ต้องขออธิบายก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลักสิบนะคะเหมือนน้องๆเนี่ยชอบวิ่งชอบปักเนี่ยสามารถปักได้เลยนะคะเอาไปปักได้เลยค่ะปัก10บนนะคะ3ตัวนี้ก็จะปัก10บนเนาะ3ตัวเนี่ยป้าวันก็ ชี้แจงก่อนเนาะมาได้1 ถึง 2ตัวนะคะมาได้1 ถึง 2ตัวนะคะ อันนี้ผิดทำผิดเดี๋ยว เลขประวันงวดนี้นะคะชุดบนชุดล่างเนี่ยคือมันชนกันเลยค่ะน้องๆยังไงก็เดี๋ยวประวันลงชุดบนให้แล้วชุดล่างให้แล้วน้องๆก็ลองไปจับชนกันดูเนาะว่าชุดบนชุดล่างเนี่ยมันชนชุดไหนเราก็เอาชุดนั้นนะคะ เพราะว่าเลขงวดนี้เนี่ยโอกาสที่ว่าถามประวันว่าเลขเก่ามาได้ไหมโอกาสมี 50-50 นะคะ8 9เนาะเดี๋ยวประวันก็จะจับวินตรงนี้ให้นะคะ ก็หลักสิบประวันก็จะได้อยู่ที่6 7 6 3 6 7นะคะหลักสิบนี่น้องๆสามารถเอาไปปักได้เลยนะคะปักสิบได้เลยค่ะมา1 ถึง 2ตัวนะคะก็หลักหน่วยประวันเนี่ยก็มาได้1 ถึง 2ตัวค่ะบางครั้งเขาก็จะมาคู่กันนะคะหลักหน่วยบนประวันนี้เนาะ แต่ส่วนน้อยค่ะที่จะมาคู่กันส่วนมากก็จะมาเดี่ยวค่ะบางทีก็อาจจะมาบนตัวล่างตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะหลักหน่วยป้าวันนะ เพราะว่าชุดเนี้ยป้าวันใช้ซื้อของป้าวันเองอยู่ประจำเนาะ3 5 3 4 3 8 3 9 6 5 6 8อ้าว6 4ไม่มีโอ้ย6 4 6 9 7 5 7 4 7 8 7 9เอาค่ะ ป้าวันก็จับวินให้แล้วเนาะป้าวันจับวินให้แล้วก็ได้อยู่ที่ 35 34 38 39 65 68 64 69 7 7 5 7 4 7 8 7 9นะคะ ทั้งหมดก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ชุดคือบนเท่านั้นนะคะ บนเท่านั้นค่ะ บนเท่านั้น 14 10 12 ชุดกลับด้วยก็ 24 เนาะ 24ถ้าถูกเราก็ได้กำไรอยู่อะเนาะ ก็ยังได้กินได้เงิน ไว้ซื้อ กุ้งปีใหม่ได้ย่างกุ้งกินอยู่เนาะ บนค่ะ บนอย่างเดียวเนาะ3 ตัว 3 ตัว ถูกยากเนาะ3 ตัวเนาะ เอาไหม ไม่ต้องเอาอะเนาะ3 ตัวถูกยากอีตาย เอา2 ตัวนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วอะ เอาค่ะน้องๆค่ะ ยังไงแต่เดี๋ยวป้าวัน บนเนาะ เดี๋ยวน้องๆลองไปจับชนดูชุดหลักร้อยป้าวันนะ จับชนดูชุดหลักร้อย ชุดไหนชนกันก็เอาชุดนั้นนะคะ เหมือนน้องๆที่ว่าทุนน้อยอะไรประมาณนี้อะเนาะ ก็ จับชนดูชุดไหนมันชนกันก็เอาชุดนั้นค่ะ ชุดไหนที่ไม่ชน ถ้าน้องๆกลัวมันจะออกแล้วก็กันไว้นิดๆหน่อยๆเนาะ กันไว้นิดๆหน่อยๆ ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักครึ่งใบก็ได้เนาะ ชุดไหนที่มันชนกันแล้วก็เราถ้าน้องๆชอบก็ ซื้อลอตเตอรี่ไว้สัก 2-3 ใบก็ได้นะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ผ่านค่ะ อันนี้ค่ะเลขเด่นประวันนะ10 บนเนี่ยถ้าน้องๆมีเลขเด็ดหรือว่ามีเลขเด็ดตัว2ตัวจะเอามาจับก็ได้นะคะนี่นะคะหลัก10นี่นะคะ หรือว่าจะเอามาจับหน่วยก็ได้เนาะสามารถเอาเลขเด่นเลขเด่นเลขเด็ดของน้องๆอ่ะที่น้องๆไปได้มาจากอาจารย์หลายๆท่านนะเนาะก็เอามาจับได้นะคะเหมือนน้องๆไม่มีตัวจับเนี่ยสามารถเอามาจับได้ค่ะ นะคะเอามาจับได้นะคะ เอาค่ะน้องๆค่ะ ก็30 66รัฐบาล เอาค่ะน้องๆค่ะแคปนะคะ ซึ่งประวันเองก็จับได้อยู่ที่35 34 38 39 65 68 64 69 75 74 78 79นะคะ อ๋อก็มีน้องๆคอมเมนต์มาถามป้าวันน่ะเนาะทักป้าวันมาก็บอกว่าป้าวัน เลขงวดนี้โอกาสที่ว่าจะมาพี่น้อง ได้ไหมได้ค่ะ เบิ้ลพี่น้องเนี่ยโอกาสมาสูงมากค่ะงวดนี้นะคะ ซึ่งก็สูตรป้าวันแต่ละสูตรที่ทำออกมาหรือว่าลงในกลุ่มรัฐบาลของป้าวันเนี่ย คือ โอกาสเบิ้ลและเลขพี่น้องเนี่ยสูงมากค่ะงวดนี้เนาะเพราะว่าสูตรทำออกมาแต่ละสูตรเนี่ยคือได้เบิ้ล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 คือได้เลขตัวเลขซ้ำกันหมด และอีกอย่างตัวเลขในงวดนี้อ่ะนะ <coughs> คือ บนล่างเนี่ยคือชนกันนะชุดบนล่างนี่คือตัวเลขเนี่ยชนกันเลยนะเลขในกลุ่มป้าวันน่ะเนาะ ก็เหมือนหน้าช่องนี้ป้าวันก็เอามาแบ่งปันให้นะคะน้องๆชอบก็จัดไปค่ะ ก็ เหมือน น้องๆก็ทักมาถามเนาะว่าป้าวันในกลุ่มกับหน้าช่องอ่ะให้เหมือนกันไหมไม่เหมือนค่ะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยป้าวันจะเน้นให้นะคะแค่4ชุดค่ะนะคะ ก็ ในกลุ่มนี้เขาเข้ามาเสียเงินน่ะเนาะ ก็ต้องเน้นให้เขาเน้นเลขวิ่งให้วิ่งก็คือเน้นเลขวิ่งแค่ตัวเดียวนะคะ ก็หน้าช่องนี่ยังไงน้องๆก็ต้องช่วยเหลือตัวเองหน่อยเนาะว่า เราหาเลขหน้าช่องเนี่ยคือมันต้องช่วยเหลือตัวเองอะถ้าน้องๆจะเอาตามที่ว่าอาจารย์ทุกท่านเขาวางให้เนี่ยมันก็ถูกยากหน่อยเนาะก็ยังไงน้องๆก็ลองใช้วิจารณญาณดู นะคะว่าการหาเลขหน้าช่องเนี่ยเราควรจะทำแบบไหนอะไรยังไงก็ค่อยๆศึกษาไปเราก็อาจจะมีเงินใช้ได้เนาะ ซึ่งก็ ป้าวันก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงอะเนาะ ป้าวันก็เชื่อว่าน้องๆอะ ที่ดูคลิปป้าวันเนี่ยก็หลายๆคนก็เซียนแล้วแหละเก่งแล้วแหละเนาะ ก็ไม่รู้จะแนะนำไม่รู้จะพูดอะไรอะเนาะ ถ้าน้องๆจะซื้อตามที่ว่าเขาเขียนให้ก็ได้นะแต่ป้าก็ต้องบอกก่อนนะว่าอาจารย์ทุกท่านเนี่ยยิ่งถ้าเขาซื้อด้วยเนี่ยนะ ตัวเลขถ้าเขาให้มาเนี่ย ใหม่ๆอ่ะเขาหาผู้ติดตามเนี่ยเขาก็อาจจะให้เราตรงเนาะ แต่พอนานๆไปเนี่ยเขาก็ต้องบิดเลขเขามั่งแหละเนาะ ก็ยังไงใช้วิจารณญาณดูซึ่งป้าวันเองก็ไม่อยากให้น้องๆน่ะเสียเงินเยอะเราลองศึกษาดูสักหน่อยก่อนที่ว่าเราจะลงทุนอะไรเนี่ยน้องๆก็ต้อง ศึกษาดู ว่าการที่ว่าเราจะลงทุนเนี่ยคือเงินของน้องๆเองก็ต้องพิจารณาดูเนาะ อย่างเช่นที่ว่าเหมือนน้องอะไรมาริกาทักมาถามป้าวันป้าเหมือนอย่างเลขที่อาจารย์เขาให้มาตรงกันหลายๆหลายๆสำนักเนี่ยเอาได้ไหม ซึ่งป้าวันเองเนี่ย ที่สังเกตมานานๆแล้วเนี่ยเลขที่เขาให้มาตรงกันเนี่ยคือเลขดังพอถ้าเลขดังแล้วเขาก็จะไม่ออกนะคะน้อยมากที่เขาให้มาแล้วตรงกันแล้วเนี่ยคือมันจะไม่ออกค่ะนะคะมันจะไม่ออกค่ะ เนาะเพราะว่ายังไงเนี่ย กองฉลากเนี่ยก็คือเขาก็มีแอดมินอ่ะคอยส่องดูอยู่แล้วอ่ะว่าเลขงวดเนี้ยคือมันดังอะไร นะ บรรดาเซียน บรรดาแอดมินใบหวยใบตัวเลขให้แนวทางตัวเลขเนี่ยให้ตัวไหนอะไรตัวไหนเนี่ยเขาก็ต้องบิดอยู่แล้วใช่ไหม น้องๆก็สังเกตดูเนาะลองสังเกตดูเนาะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ให้น้องๆเอาตัวเลขตัวไหนของป้าวันไปเนี่ยก็ขอให้ได้เงินไว้ได้ใช้ปีใหม่เนาะได้ซื้อกุ้งซื้อหอยอย่างละโล2โลได้มากินกับ ครอบครัวก็ยังดีเนาะ ซื้อได้เนาะแต่ก็อย่าซื้อจนหมดเนาะเพราะยังไงก็จะปีใหม่แล้วเนาะยังไงก็ขอให้น้องๆไม่ว่าน้องๆคนไหนเดินทางกลับบ้านหรือว่า กลับภูมิลำเนาหรือว่าไม่กลับก็ ให้โชคดีกันทุกๆคนน้องๆคนไหนที่กลับบ้านก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทุกๆอย่างด้วยนะคะก็ขอให้น้องๆโชคดีให้ได้มีเงินไปซื้อปลาหมึก ได้กินกับพ่อกับแม่กับครอบครัวนะคะสวัสดีค่ะ เอาแคปค่ะน้องๆค่ะแคปนะคะน้องๆแคปแล้วก็เอาไปขยายดูเนาะแคปแล้วก็เอาไปขยายดูลองเอาไปเทียบกับชุดหลักร้อยป้าวันดูนะคะลองเอาไปเทียบดูค่ะนะคะตรงชุดไหนเอาชุดนั้นนะคะ